แฟนแบดมินตันไทยคงตื่นเต้นกับการแข่งขัน Korea Open 2025 ที่น่าติดตาม ใครจะคว้าชัยชนะในรอบก่อนรองชนะเลิศ วันนี้ 26 กันยายน 2568 ทีมชาติไทยมีนักกีฬา2คนลงแข่งในประเภทหญิงเดี่ยว ที่น่าสนใจคือการเผชิญหน้าของ หมิว พรปวีณ์ ช่อชูวงศ์ กับ ยอ เจีย มิน จากสิงคโปร์ใครจะเป็นผู้ชนะ และนี่คือส่วนที่ส่วนใหญ่มักพลาด ผลการแข่งขันนี้อาจส่งผลต่ออนาคตของนักกีฬาไทยในการเข้ารอบชิงชนะเลิศ Korea Open 2025 Korea Open 2025 กำลังจัดแข่งขันอย่างร้อนแรงที่เกาหลีใต้ในช่วงวันที่ 23 ถึง 28 กันยายน 2568 นี้ โดยเฉพาะในวันนี้ทีมชาติไทยมีนักกีฬา2คนลงแข่งในประเภทหญิงเดี่ยวคือ หมิว พรปวีณ์ ช่อชูวงศ์ และสุพนิดาเกตุทอง ที่จะเผชิญหน้ากับนักกีฬาจากสิงคโปร์และญี่ปุ่น ตามลำดับการแข่งขันนี้เป็นส่วนหนึ่งของโปรแกรม HSBC BW World Tour Super 500 ซึ่งมีความสำคัญอย่างยิ่งต่ออนาคตของนักกีฬาไทย แต่ที่น่าสนใจคือผลการแข่งขันในรอบนี้อาจส่งผลต่อการเข้ารอบชิงชนะเลิศของนักกีฬาไทยอย่างมาก ดังนั้นแฟนแบดมินตันไทยอย่าพลาดการติดตามผลการแข่งขันในวันนี้คุณคิดว่าใครจะเป็นผู้ชนะในรอบนี้ และคุณคิดว่าทีมชาติไทยมีโอกาสเข้ารอบชิงชนะเลิศหรือไม่ มาแสดงความคิดเห็นกันในส่วนความคิดเห็นด้านล่างได้เลย ตารางการแข่งขัน 26 กันยายน 2568 รอบก่อนรองชนะเลิศ 27 กันยายน 2568 รอบรองชนะเลิศ 28 กันยายน 2568 รอบชิงชนะเลิศ ช่องทางดูสด True Sport 7 ช่อง 686 ดูสกอร์สดผ่านเว็บไซต์ BWF ตรวจสอบตารางแข่งขันเพิ่มเติมบนเว็บไซต์ BWF World Tour